ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาการขับถ่ายไม่ดีนะคะ ก่อให้เกิดโรคต่างๆนะคะ วันนี้เรามี สินค้ามา ให้เพื่อนๆได้ ลองใช้ดูค่ะ ลูมไฟเบอร์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มี สารอาหารนะคะ ลูมไฟเบอร์นะคะ สีสวยค่ะ ออกสีชมพูนะคะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับ เพื่อนๆที่ ถ่ายยากนะคะ เข้าห้องน้ำนานๆ รับประทานก่อนนอนค่ะ ละลายแล้วนะคะเพื่อนๆ เอามาชิมกันเลยค่ะ